ครับ วันนี้วันพุธที่ 16 นะฮะ วันนี้จะมาดูหลายตัวเหมือนกัน อันนี้ เมื่อวานที่บอกว่าอะไร ที่พูด ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ฮะเมื่อวานมัน-1ใช่ไหมตอนตลาดปิดประมาณน่า4 โมง แล้วพอไปมาพลิก บวก2 บวก2%ถ้าไปกับ3%นะอย่างที่บอกนะครับเวลาเล่นจริงๆไม่ต้องสนใจพวกนี้เนี่ยมันหลอกประจำนะครับบ่อยมากเมื่อวานถ้าใครไปทำเนี่ยบางทีมันก็เสียนะ อย่างวันนี้เหมือนกันตอนนี้ตลาดปิดผมไม่รู้ตอนนี้เท่าไหร่นะตอนนี้ 2 ทุ่ม ตลาดปิดมันน่าจะบวกประมาณ1%นะครับ เปอร์เซ็นต์กว่านิดๆไม่แน่นะพรุ่งนี้ อาจจะติดลบหรืออาจบวกมากกว่านี้ก็ได้เพราะวันนี้เฟดจะพูดนะอันนี้ผมไม่ทราบจริงแต่เวลาเทรดก็คือเราดูของเรากราฟเราเองครับอย่างที่บอกอะเซตไทยไม่ได้สวยแต่ไม่ได้แย่นึกออกไหมครับ เมื่อเวลาขึ้นมันก็เร่ง เด้งแรง อย่างพวกหังเสงอะไรอย่างเงี้ยแย่วันนี้หังเสงพาทัวร์นะฮะ เหมือนผมว่านึกว่าเป็นหมาเก๊าอะเข้าบ่อนอะไรเงี้ย แรงเหลือเกินวันนี้จะมาพูด เกี่ยวกับอาลีบาบานะครับคุณรู้ผมลืมบอกไปนะครับ อย่าว่า อย่าทำเป็นตัวสุดท้ายแล้วกันวันนี้มี B R หังเสงมันไม่ได้ปิดตอนกลางวันนะครับ อาลีบาบานะกับไชน่า IDR มันเปิด ตั้งแต่เปิดตอนเช้า 9:45 10 โมงอะถึงเย็นเลยนะครับ 4 โมงครึ่งเปิดเหมือนหุ้นแต่กลางวันไม่มีปิดนะลืมบอกไปวันนั้น เอาวันนี้จะมีบิตคอยน์แล้วมีปั่นมีอะไรหลายๆตัวนะวันนี้เท่าไหร่กี่ตัวเนี่ยมัน10 ตัว10 ตัวเนี่ยอันนี้คือมันผมไม่รู้จะเอาอะไรมาก็เอาหุ้นที่ผมมีสถานะวันนี้แต่ผมไม่ได้บอกนะผมซื้อตัวไหน ฟังคำพูดอาจจะรู้ว่าผมซื้อตัวไหนแต่ผมไม่ได้บอกแล้วกันว่าราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเกือบทั้งหมดนะ7 ตัว70 กว่าเปอร์เซ็นต์10 ตัว7 ตัวเนี่ยผม ซื้อขายไปโอเคมาดู UPA นะครับ UPA เนี่ยดูนะครับที่ ทรงผมว่าที่เคยพูดเป็นหลายครั้งนะครับมีคนถามว่าต้นทุนนะครับผมว่าที่ให้ดูมันน่ะต้นทุนก็ประมาณ 39-40 นะตอนนี้เราก็แพงเฉลี่ยนะที่เขา กองเนี่ย ตัวหลังก็ทำให้ดูใหม่แล้วอย่างวันนี้ มันมีหลายตัวเดี๋ยวผมค่อยทำนะดูใช้ volume profile ดูอย่างนี้นะครับ คร่าวๆ เนี่ยจะดูว่า เนี่ยแต่ใช้ของมันดูมันจะอยู่ที่ประมาณเนี่ยอันนี้เห็นไหมกองเนี่ยครับเอาดูวีคเนี่ย38 ตังค์ คนที่เขาซื้อกันแต่อันนี้คือ 70% นะครับ21กับ40 50 ตังค์ตรงเนี้ยที่เขาซื้อเยอะที่สุด 70% แต่คนที่ซื้อเยอะอยู่ตรงนี้38เฉลี่ยตรงก็ว่าเฉลี่ยตรงนี้ก็คงได้นะดูจากคร่าวๆนะเอาตีว่า40ก็ได้นะครับ38ก็ได้ อะไรต้นทุนเนี่ยของเขาที่เขาซื้อนะในวีค โอเคนะเดี๋ยวลองวันหลังค่อยทำให้ดู นี้มาดูรูปร่างเป็นยังไงผมว่า วันนี้โอเคนะครับ ว่าถ้าลุ้นนะผ่านนี้ไปนะอย่างที่บอก62กับ64ตอนนี้มันอยู่เข้าในกรอบสามเหลี่ยมนะไม่ต้องตีนะฮะถ้าตีอย่างเงี้ยตีเดี๋ยวตีบนให้ดูแล้วกัน เหมือนกับมันจะผ่านนะอย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นต้านแรกเล็กๆนะฮะแล้วก็มีแนวนอนอย่างเงี้ย60กว่าเงี้ย ถ้ามีอยู่นะผมว่าถ้าทะลุไปได้อย่างรวดเร็วเนี่ยถ้าวันนี้ เฟดดีๆพวกนี้ก็คงมีอะไรดีๆนะครับอาจจะวิ่งแต่จริงๆนะถ้าเฟดเขาที่ต่างมาลดดอกเบี้ยขึ้นมาเนี่ยแต่เขาคงลดอะไรนะครับ ถ้ามันขึ้นเนี่ยผมว่าพวกนี้เขาเลยคงเล่นตัวใหญ่ๆนะหุ้นปั่นก็อาจจะมีบ้างนะ อย่าให้หลุดตรงนี้นะครับเทนตี trend line ไปนะครับ อย่าได้เข้ากรอบสามเหลี่ยมนะผมว่า ถ้ามันเบรกเนี่ยโอเคนะทรงมันเหมือนกับมันพักรออะไรบางอย่างนะอันนี้ที่ตีผิดนะอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ลองดูแล้วกันตัวที่2เป็น BROOK แล้วกันนะครับ BROOK เนี่ยอย่างที่บอกอะพอมันเพิ่มทุนมากราฟมันเปลี่ยนเลยนะเนี่ยมาชนแนวต้านแล้วนะครับ พรุ่งนี้มีเฮนะถ้าเบรกได้วิ่งวิ่งแรงนะครับ ก็แสดงว่าบิตคอยน์จะขึ้นเหรออันนี้ไม่รู้จริงๆนะ อย่าให้ดูบิตคอยน์นะฮะบิตคอยน์ทรงใช้ได้นะครับ หลังจากไม่ดีมานานมากเนี่ยเพิ่งมาดีเมื่อ ปลายอาทิตย์ที่แล้ววันนี้โอเคเลย นี่ครับชนเนี่ยถ้าทะลุไปได้ ถ้าใครมีอยู่นะครับ trend line สั้นๆอย่างนี้นะ อย่างเงี้ยสั้นๆอย่างเงี้ยถ้าแบบเล่นแบบ day trade เลยนะครับไม่หลุดตรงนี้คุณก็ปล่อยไป อันนี้มันอาจจะไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ถ้าตีอย่างนี้นะครับแต่ อย่างเวลาเขาเล่นกัน day trade เขาตีอย่างนี้จริงๆนะฮะหลุดโยนทิ้งไม่มีเหตุผลนะครับทีหนีเลยแต่ผมคิดว่าน่าจะถ้าเบรกไปได้เปิดกระโดดขึ้นไปแต่ผมว่าน่า บาท10กว่าตังค์เนี่ยผมว่าน่าจะได้เลยนะครับ ใน week ก็สวยนะ แต่ขึ้นไปจะเกิด divergence หรือเปล่านี่ไม่ทราบนะครับระวังให้ดีนะใน week ก็สวยอันนี้เป็นขาขึ้นชัดเจนนะใน week เนี่ยใน day ก็เพิ่งขึ้นมาใหม่ มาดู TIPCO นี่ดูนะครับ TIPCO เมื่อวานไม่ให้ดูนะเนี่ยลืมตัวนี้ครับ คุณสังเกตไหมมันเหมือนกับสผเนี่ยถ้าดูอย่างคร่าวๆอย่างนี้นะมันอย่างที่บอกทางซ้ายมันไม่มีปตท.สผ.นึกออกไหมทางซ้ายมันโล่งมันไม่เหมือนบ้านปูบ้านปูมันจะมีอย่างเงี้ย นึกออกไหมครับ เนี่ยเวลาขึ้นมันจะขึ้นแรงนะครับแต่ถามว่า มันเป็นหุ้นปั่นไหม เป็นหุ้นเก็งกำไรนะผมว่ามันไม่ถึงขนาดปั่นนะมันมาเป็นรอบๆของมันนะ ถ้าใน week เนี่ยยังโอกาสคุณดูนะครับ week เนี่ย มาโดยเนี่ยมันจะมีแนวต้านตรงนี้อีกทีนึงนะ10บาท40โอ้โหถ้าพรุ่งนี้ทะลุได้นะเฮเลยนะครับ ใครมีอยู่นี่ก็แต่ผมไม่ได้บอกมันจะขึ้นนะจริงๆนะครับถ้าคุณซื้อมาตั้งแต่กรอบเนี่ยวันนี้คุณต้องแบ่งขายไปส่วนหนึ่งละ คือเล่นพวกนี้นะครับไม่ต้องไปหวังโอ้โหขายได้ซื้อได้ต่ำขายได้สูงสุดมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้า เนี่ยตรงเนี้ยก็ต้องขายไปครึ่งหนึ่งก่อนเพื่อลดความเสี่ยงนึกออกไหมฮะแล้วเราถืออีกลุ้นอีกครึ่งหนึ่งเป็นลุ้นข้างบนเลยนะกรอบบนเนี่ยอีกสัก10ตังค์ไอ้ประมาณ 10% ก็ประมาณบาทหนึ่งเนี่ย พวกนี้ต้องมีระบบที่ชัดเจนนะเบรกนี่ขึ้นกระโดดเข้าใส่หรือคุณจะซื้อจากข้างล่างนี่ก็ไม่แล้วแต่กันความสามารถนะครับบอกไม่ได้ให้ดู2ชั่วโมงแล้วกันมันจุดน่าซื้ออยู่ตรงไหน เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหม2ชั่วโมงเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับ คุณลองไปดูแล้วกันตัวใหญ่ๆเนี่ย5บาท3บาทใช้ได้นะครับ2ชั่วโมง week pattern ที่ผมใช้เนี่ย day 2ชั่วโมงแล้ว week แต่บางที ผมใช้จอ27นิ้วมันก็ใช้ได้นะแต่พอไปใช้กับโน้ตบุ๊กมันไม่ได้ครับโน้ตบุ๊กมันแค่15 15.6 ใช่ไหมใช้แค่2อันกัน ก็เต็มกลืนแล้ว ลองดูนะอันนี้ผมว่า น่าลุ้นนะอันนี้เก็งกำไรล้วนๆนะวันนี้หลายๆตัวนะครับเนี่ยNUSAเนี่ยไอ้ SVOA อันนี้ก็โคตรปั่นนะครับคุณ ลองดูนะเนี่ย อย่างผมเนี่ยใน week เนี่ยเหมือนจะกลับตัวนะคุณดู2ชั่วโมงนะครับ เวลาหาลองไปหาดูนะเห็นไหม จุดไหนที่ซื้อเนี่ย3บาทนะครับ ก็แรกผ่านไปแล้วเนี่ยมันผ่านดันผ่านตรงนี้ด้วย3.8 บาทคราวนี้ มันจะไปเจอข้างบนเลยครับเนี่ย ผมว่าไม่รู้สิถ้ามีอยู่เนี่ย336เนี่ยผมว่าหรืออาจจะเป็น326เนี่ยลินขายได้ครึ่งนึงถ้ามีอยู่นะ volume มันมานะครับอย่าลืม TIPCO มี volume นะตัวที่ผมเลือกนะครับที่ผมเล่นสังเกตไหมมันจะมี volume เนี่ยเราจะเห็นก่อนใน2ชั่วโมงเนี่ย TIPCO นะครับลองดูทางขวามือเนี่ยอย่างที่บอกคือดูที่เคยอธิบายในแจ๊สหรือทรู คือในดู day มันช้าไปถ้าเรามารู้อีกวันนี้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าดู2ชั่วโมงเราจะพอเดาได้ เนี่ยมาแล้วไหมแล้วพรุ่งนี้ก็คงต้องมาอีกแท่งหนึ่งนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะจะแดงหรือเปล่าไม่รู้นะพรุ่งนี้ก็อยู่ที่เฟด แต่หุ้นปั่นผมไม่ค่อยจะ เชื่อนะว่าถ้าลงแรงๆไอ้หุ้นพวกนี้มันจะลงนะ นึกออกไหมครับ UPA อย่างเงี้ยแต่ถ้าขึ้นแรงๆถ้าวันนี้ดาวโจนส์ขึ้นแรงๆผมว่าหุ้นพวกนี้มันจะไม่ขึ้น มันจะไปเล่นหุ้นตัวใหญ่ๆกันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ผมเดานะครับ เนี่ยครับNUSA เห็นป่ะNUSAเนี่ยมันมาหลายวันแล้วนะครับที่เพียงแต่ว่ามันไม่เบรกไม่เบรกไม่เบรกตรงมันเบรกตรงนี้ไปนะครับ141เนี่ยแต่ไม่ได้139แต่ไม่ได้ไปอ่ะ ดูดิ อย่างนี้ไม่ไปก็ ต้องรอนะแต่ถ้าหลุดตรงนี้เราเลิกนะครับ มีตรงนี้อาจจะขายทิ้งไปก่อน121หลุดตรงนี้เลิกเลยนะครับ117โยนทุกอย่างทิ้งนะ คุณลองดูเนี่ยดูที่ตาเปล่าก็ได้นะครับเนี่ยตี pattern อย่างเงี้ย นี่นะครับ จริงๆเนี่ยถ้า ตรงนี้นะครับมันควรจะต้องวิ่งแรงนะแต่ถ้ามันไม่แรงผมไม่ค่อยชอบนะจริงๆต้องเป็นตั้งแต่ตรงนี้แหละจริงๆตรงนี้ก็ต้องวิ่งแรงทีละครั้งที่2แล้วถ้ามุดเราตีมาครั้งนี้ครั้งหนึ่งเราลงมาอันนี้ผมไม่ค่อยชอบเลย แล้วแต่ละกันมันอาจจะ เป็นความรู้สึกที่แบบดูกราฟซ้ำๆอ่ะมันจะเป็นรูปร่างไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เราก็เป็นจุด stop loss ที่ชัดเจนนะครับไม่ต้องไปกลัว นอกจากมันจะเปิดกระโดดแกปลงมาเนี่ยก็ถือว่าซวยไปนะ พูดก็พูดลำบากได้ยังจะสอบไหมครับ ถ้าเราดูเป็น day นะครับ TIPCO เนี่ยนะ แต่ TIPCO ก็เนี่ยทางซ้ายจะไม่มีอะไรไง ที่ผมบอกว่าสผ.สวนบ้านปูเนี่ยสผ.ไม่ลงนะน้ำมันลง ก็แปลกดีนะ ไม่รู้มันยื้ออะไรนักหนาเนี่ย หรือว่า ยื้อเพื่อจะขึ้นต่ออันนี้น่ากลัวนะครับ ดูเนี่ยยังเขต overbought อยู่นะครับแต่ดู2ชั่วโมงกัน เนี่ย2ชั่วโมงลงมาใต้น้ำก็ขึ้นใหม่ๆดูนะครับ2ชั่วโมงตรงนี้เกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ พุ่งเชี่ยมีเฮนะถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถ้ากราฟเนี่ยแสดงว่าหุ้นจะตกพอสผจะขึ้นเลยอันนี้ไม่แน่นะเพราะตอนหลังๆมันเป็นพวกเรียกมารดำฮะ กับอะไรนะกับบ้านปูเป็นมารดำที่เหลือเป็นมารขาวนะฮะเซตลงไอ้นี่ก็จะขึ้นไอ้นี่ขึ้นเซตก็จะลงนะเนี่ยสังเกตไหม อันนี้ดูไว้นั่นเฉยๆแต่ volume มันก็ไม่ได้มาอะไรมากมายนะครับใน week บ้านปูไม่ได้เอามาลงบ้านปูไม่เป็นไรแล้วกันผมลืม EA อันนี้ซื้อเพื่อรอนะจะซื้อนะครับ ดูใน week เนี่ยจริงๆมันไม่สวยถ้าหลุดนี่แหละ <coughs> โทษทีครับ88เนี่ยตรงนี้นะครับหลุดมาแต่เราเล่นสั้นๆนะครับ ใน week ในนี้เราผ่าน week ไป week ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแต่เพียงแต่มันหลุดตรงนั้นเราไม่ชอบเนี่ย ใน2ชั่วโมงมันกระเดมันมีน่าสนใจนะครับ เนี่ยผมเดาว่ามันจะเบรก 57.25 เดาเอานะครับอันนี้ไม่แน่ถ้าหลุดตรงนี้เนี่ย2ชั่วโมงเนี่ยผมก็โยนทิ้งนะ84 บาทแต่ถ้าในคุณใช้ day ซื้อ ก็80 81.75แต่ผมแค่2ชั่วโมงไงผมเดาว่ามันจะเบรกตรงนี้ถ้าถามว่าเบรกตรงนี้ไปขายที่ไหน ตาแรกผมก็พอแล้วแค่นี้ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับและนี่คือเก็บกำไรล้วนๆนะครับ ที่มันถามว่าเล่นคุณก็แต่มัน volume มันไม่ค่อยมีไงแต่เราคิดว่าใน week ยังดีอยู่มันน่าจะเด้งได้แรงน่าจะนะครับ STA เป็นไงครับเนี่ยก็ยังขึ้นมาเรื่อยๆอย่างที่บอกนะครับตรงนี้ 28.25 ถ้าทางจะผ่านยากมาก ถ้าพรุ่งนี้นะผมก็ ขึ้นมาดีๆก็โยนทิ้งไม่มีอะไรนะครับ ใน day ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ ถึงแม้เหมือนจะเกิดสิ่งที่บอกใน week ผมดูไม่ค่อยออกจริงมันเกิด bullish convergence เปล่า ถือว่าเท่ากันแล้วกัน ไม่รู้เลย ถือว่าเท่ากันไม่มีอะไรแล้วกันเนี่ย แต่ตรงอย่างที่บอกตรงนี้นะครับเป็น28 25 28เนี่ยตรงเนี้ยมี ฐาน2ฐานนี่ถือว่า แนวรับเดิมเนี่ยถือว่าอันนี้เปลี่ยนเป็นแนวต้านนะก็แข็งแรงปตท.ที่บอกว่าในหุ้นในหลายตัวเนี่ยเซ็ตปตท.กราฟไม่สวยเลยนะไม่ได้ คือผมดูไม่ได้เรื่องเลยพูดจริงๆมันถึงขึ้นลงขึ้นวันหนึ่ง <laughs> ลงวันหนึ่งอ่ะ คือมันจะมีเทรนอย่างว่านะฮะมันก็ มันเหมือนแต่ช่างนะครับ น้ำมันขึ้นไอ้พวกปิโตรก็ไม่ดีน้ำมันลงปตท.สผ.ก็ไม่ดีปิโตรก็ดีอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะไปทางไหนมันก็ไม่ไปทาง เนี่ยดูทรงนะครับก็เลยเป็นอย่างเงี้ยครับไม่มีอะไร ถ้ามันจะให้ดีต้องเบรกตรงนี้ไปก่อนนะ3925ขายไปแล้วก็เคยทีหนึ่งนะที่ผมบอกว่าตรงเนี้ย3975ขายแล้วเอ๊ะ25เนี่ย50เนี่ยตรงเนี้ยนะครับวิ่งมาแต่คิดดูผมคิดว่าก็น่าจะไปแล้ว43ไปได้แค่นี้เองก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าคราวนี้เบรกไปก็จะดีหน่อยแต่คราวนี้ ผมก็ไม่ค่อย จริงนะปตท.ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันมากนะ ตั้งแต่มี OR เข้ามานี่มันทำไมมันแย่ลงแย่ลงนะไม่ไปไหนเลย มาดู BTC กัน ให้ดูนะครับ2ชั่วโมงวีคไม่ต้องดูนะวีคไม่ได้สวยนะครับเนี่ย สังเกตไหมผมตี trend line เนี่ยเบรกตรงเนี้ย คุณดูไม่ออกนะใน day แต่พอมาดู2ชั่วโมงวันนี้เนี่ยตอนเช้ามันถึงขึ้นแรงนึกออกไหมครับ เนี่ยมันแล้วมันลงมาพักฐาน ใหม่ เนี่ยเห็นไหมครับพอมันเบรกปุ๊บมันไปเลยเนี่ยแท่งเนี่ยไม่รู้ข่าวอะไรผมไม่ได้สนใจนะเวลามันเบรก BTC อ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ผมให้ดู3ชั่วโมงแล้วกันทำไมมันถึง เป็นอย่างนี้เนี่ยแค่3ชั่วโมงเห็นไหมมันขึ้นไป overbought นะครับ แล้วก็ลงมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ไปใหม่อย่างเงี้ยพักฐานอ่ะอาจจะมีอะไรดีๆนะครับหลังๆกำลังขึ้นไปใหม่ถึงแม้มันจะไม่แรงเท่าเดิม 42,000 นะ ตอนนี้อยู่เท่าไหร่ 40,500 ประมาณนี้นะ ถามว่าทรงดีไหมผมว่าก็ใช้ได้นะครับ ใน day เนี่ย เบรกขึ้นไปแล้วนะแนวต้านก็ไปเรื่อยๆก็ 45,000 46,000 ประมาณนี้นะครับ ถ้าทะลุไปก็จะจบแนวโน้มขาลงแต่ อย่าไปคาดอะไรแบบมันมากมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะฮะที่จะจบ ลงมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวผมให้ดู week แล้วกัน ดูทางซ้ายก็ได้ เนี่ย week เนี่ยคือผ่านตรงนี้นะครับมองกว้างเลย45817 45817นะ ถึงจะจบ เป็น W shape นะครับ เนี่ยเป็น W shape นะอย่างเงี้ย เล็กๆใน week นะครับ ก็จะไปนี่เลย ก็ลองดูแล้วกันคราวนี้มาดูสุดท้ายบาบานะครับ เนี่ยส่ง ถามว่าโอ้โหนี่ มันเปิดทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่มีหยุดพักไชน่าด้วยใครเล่นผมว่าก็แปลกเป็นอะไรแบบนี้นะแต่คือข้อมูลเราไม่มีไงนึกออกไหมครับผมยังคิดอยู่เลยว่าเราไปซื้อ Data เพิ่มผมจำไม่ได้ว่ามัน14เหรียญต่อ ของฮังเซ็งนะฮะฟิวเจอร์ ลงท้ายที่4อ่ะไม่น่าจะ4เหรียญนะน่าจะเป็น14หรือ24จำไม่ได้แพงราคา ต่อเดือนก็คุ้มนะจริงๆซื้อมาเพื่อเทรดตัวนี้โดยเฉพาะแล้วก็กับ China แต่ China volume มันไม่ค่อยมี แล้วก็ฟันหล่อด้วย bid offer มีถึง 20,000 หุ้นเนี่ยมันน้อยมากเลยนะ รวบทีเดียวคนเขารวบหนึ่งก็ไปแล้ว อย่างห่างไอตัวเนี้ครับบาบาเนี่ย 3-4 แสนนะ ตอนนี้นะครับที่ผมเทรด สาย bid offer 3 2 แสน 3 แสน 4 แสนอย่างเงี้ยมันค่อยน่าเล่นหน่อยเนี่ยว่าอย่าง China บางที 8,000 10,000 20,000โอ้ตายมันก็เล่นไม่ได้อะไอตัว Market Maker เขาไม่ทำงานนะผมไม่รู้นะครับแต่มันตัวเดียวกันมัน KTB เหมือนกันใช่ไหม เนี่ยลองไปก็เนี่ยถ้ามันมีเครื่องมือที่พร้อมเราสามารถดู real time ได้ในตลาดฮั่งเส็งเนี่ย ผมว่ามันน่าเล่นเลยนะเพราะมันเหมือนการ arbitrage อย่างหนึ่งนะครับ คือเทรด2ตลาดอ่ะ อยากจะบอกว่าคุณลองไปดูนะครับมันจะมีพรีเมียมนะ ที่ผมคำนวณออกมาวันเนี้ย ผมขายไป คือ มันจะมี trick อย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวบอกให้นะครับว่า คุณไปดู CNBC นะฮะ ทางเสียงจะปิดก่อนเราใช่ปะไล่วันเนี้ยบาบามันขึ้น 20 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วผมไปคำนวณออกมาคุณอัตราแลกเปลี่ยนมันจะปิดที่416นะฮะประมาณ418อันนี้คือบวกพรีเมียมแล้วนะครับจริงๆราคาถ้ามันไม่บวกพรีเมียมของมันของตัวนั้นน่ะ ราคาเราจะต้องอยู่ที่49ต้นๆนะแต่ที่ผมคือผมเนี่ยตัวนี้ผมที่อย่างที่บอกผมเพิ่งมาเล่นไม่นานนี้คือผมไม่มี Data ว่าแต่ผมเดาว่าเราจะมีพรีเมียมประมาณ 5% 6% ตีว่า5นะแล้วกัน นะครับ 5% คือสมมติว่า ของเขาราคาจริงๆอยู่ที่4บาทเราต้องบวกไปอีก 5% 5 4 20 ก็ต้อง4บาท20ราคาณปัจจุบันเนี่ยครับ4บาท12ตังค์เนี่ย มันจะแพงกว่า ราคาจริงๆเขาจะได้อยู่4 9 492 490อย่างเงี้ยนะครับราคาที่เป็น settle นะแต่ผมไม่เข้าใจทำไม เขาปล่อยให้มันเกิดพรีเมียมได้เยอะขนาดนี้นะ ผมงงมากๆจริงๆอันนี้ผมไม่เข้าใจระบบเขาอะครับอย่าง SET TFEX เข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นการคาดหวัง ว่า ถ้ามันน้อยกว่าเซ็ต50แสดงว่ามันเขามองตลาดหุ้นจะลงนึกออกไหมครับใน TFEX ถ้ามากกว่าก็มีพรีเมียมเยอะๆแสดงว่าเขามองเป็น bullish มากๆแต่อันเนี้ยมันไม่ควรจะมีการคาดหวังนึกออกไหมครับ มันควรจะต้องเท่ากัน ถ้าตอนนี้น่าจะเป็น390มันก็ควร390แต่มันดันมา412แต่ผมโน้มนวลได้ตอนนั้นน่ะที่เขาปิดน่าจะเป็น416หรือ418นั่นแหละผมก็เลยขายที่410วันนี้ปิดมันสูงสุดเป็น41416นะฮะ ผมก็เอ้ย8ตังค์ก็4ช่องก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เหลือไว้ส่วนหนึ่งไว้รุ่นพรุ่งนี้นะอันนี้ไม่รู้จริงๆ ว่ามันจะเป็นยังไงนะขึ้น 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับวันหนึ่งจากที่บอกเมื่อวานพูดว่าขาดทุนไป 10% ไม่ใช่10ดิ ไม่เมื่อวานมันลบไป10แต่จริงๆขาดทุนไม่ถึง10หรอกครับ ก็ลองดูนะครับก็กลับมาเป็นกำไรอันนี้ก็เป็นของเล่นของผมสำหรับผมเรียกของเล่นตัวใหม่นะ ก็ลองดูปั๊บเดียวไง ซื้อตรงไหนจำไม่ได้แล้วครับซื้อไป2ครั้งไม่รู้จำไม่ได้แต่ก็โอเคไม่เป็นไรวันนี้ขึ้นมันขึ้นตั้ง 20% นะ20กว่า ลองดูนะครับผมว่าถ้าใครมี สามารถ real time ได้ในพวกอะไรนะ อาลีบาบาผมไม่รู้ไงมันอยู่ในไหนครับในนี้มันไม่มี ของตลาดหุ้นจีนมันโดนปิดนะฮะมันเล่นกันขนาดนี้เลยนะสมัยก่อนมันมีนะครับใน TradingView มันเอาของจีนออกนะ มันเหลืออยู่บางตัวที่เป็น list ใน NASDAQ ใน S&P อ่ะ แต่ถ้าเป็นตลาดเพียวๆอ่ะดูอย่างมันเซ็ตอ่ะ เซี่ยงไฮ้ Index อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะผมก็แปลกดีนะแล้วเราจะซื้อ Data มันก็ไม่มีให้ซื้อนะครับ ก็บางทีของการลงทุนก็ไม่น่าจะอะไรขนาดนี้นะการเมืองมากไปเปล่าไม่รู้นะ ก็คงรู้ว่า TradingView มันของใครนะของคงง่ายเป็นของอเมริกาใช่ไหม โอเคลองดูนะอันนี้วันนี้หุ้นปั่นนะครับปั่นแล้วก็หุ้น trading ล้วนๆนะไม่มีอะไรนะถ้าพรุ่งนี้ไม่เป็นอย่างที่เราคิดบางตัวเราขายไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าตัวที่เราเพิ่งซื้อผมเพิ่งซื้อเนี่ยถ้าพรุ่งนี้ มันลงเละ เราก็คงต้องยอมแพ้นะแต่หุ้นปั่นไม่แน่นะอาจจะ ลองดูก่อนแต่ถ้าหุ้นตัวใหญ่ๆมั้งเนี่ย EA หรือปตท.อะไรอย่างเงี้ยครับ พวกเนี้ยก็เราก็โยนนี้ โอเค ลองดูนะครับโชคดีในการลงทุนครับคุณครับ